ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา ศรีโภคายผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญเข้ามาการทางจิตท่าน
ค่ะน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้ารอบเมื่อเช้าค่ะข้าพเจ้าก็ มีการเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับประสาทอย่างต่อเนื่องค่ะ จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบา จน องค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่เขาหลับไปสงบลงไปค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ10 กว่านาทีค่ะ ช่วงที่เกิดช่วงแรกก็จะมีองค์นิวรณ์ห้าก็คือองค์ฟุ้งที่จะมา ก็ดับผัสสะด้วยหนึ่งองค์ธรรมค่ะก็ดับเร็วดับช้า ตามกำลังค่ะพอมีกำลังมีสัมปชัญญะมากขึ้นก็รีบรัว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 อยู่ตรงนี้ค่ะก็รัว พอรัวรัวรัวเสร็จค่ะเขาก็สงบลงไปสงบลงไปเสร็จแล้วเขาเกิดความโล่งโปร่งเบาค่ะหลังจากนั้นข้าพเจ้าจึง แผ่เมตตาเจโตวิมุตติจิตญาณค่ะ แล้วก็ องค์นิวรณ์ห้าสงบลงไปแล้วค่ะก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายบริบูรณ์ ก็จะเกิดเป็นองค์วิตกวิจารค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ องค์วิตกวิจาร ปรากฏเกิดขึ้นข้าพเจ้าก็คือ เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะอย่างเดียวค่ะให้องค์วิตกเขาสงบลงไปค่ะ เหลือแต่องค์วิจารตรงนี้ค่ะก็มีวิตกวิจารเขาก็เกิดเกิดดับดับสลับกันแบบนี้ค่ะ ข้าพเจ้าทำต่อเนื่องค่ะ ทำต่อเนื่องประคองความเพียรไว้แล้วก็พอโล่งโปร่งเบาก็แผ่เมตตาค่ะ อันนี้คือผ่านไปช่วงกลางๆแล้วค่ะ แล้วพอช่วงท้ายๆค่ะ เขาก็มีปรากฏเป็น องค์ มารจิตนะคะมีองค์มารจิตเข้ามาค่ะ ทำให้คัน เล็กน้อยแต่พอคันก็คือให้รู้สึกว่าคันแล้วก็หายไปเลยค่ะคันเสร็จหายเลย ค่ะแล้วก็พอองค์มารจิต เขาเกิดขึ้นแล้วเขาก็สงบลงไป ค่ะก็จะมีองค์ ตัณหาคอยที่คอยกระซิบค่ะ ก็จะมีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเข้ามาค่ะก็ไม่สนใจก็เจริญมรรคที่หนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะ อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะแล้วพอเกิดความโล่งโปร่งเบาก็แผ่เมตตา ทำอยู่แบบนี้ค่ะจนนาฬิกาดังแล้วก็กำหนดออกจากสมาธิค่ะแล้วก็ระหว่างวันก็มีการดับผัสสะแล้วก็แผ่เมตตาค่ะขึ้นรถก็ดับผัสสะแผ่เมตตาค่ะแต่ระหว่างวันวันนี้ก็มีการหลุดค่ะ มีการหลุดหมายถึงว่าหลุดองค์สัมปชัญญะขาดหายไปทำให้พอมีอะไรมากระตุ้นทำให้ ทำให้เกิด ทำผิดพลาดนะคะ ผิดพลาดก็คือ มารเข้าสิงกายผมระหว่างวันค่ะแต่พอรู้ตัวก็ดับผัสสะอย่างเดียวแล้วก็แผ่เมตตา
เดี๋ยว ว่า แถวอ่ะ แถวให้หน่อย
จนกว่าจะเขาเกิดความโล่งโปร่งเบาค่ะแล้วก็ดับผัสสะต่อเนื่องมาตลอดค่ะน้อมต่อท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
จริงๆนะ
ครับสาธุ ครับ
วันนี้อ่ะ
จากที่ท่านกล่าวมาก็ยังไม่เต็มองค์เนาะ ก็คือองค์ธรรมยังไม่บริบูรณ์ ก็ได้มาประมาณสัก 70% นะครับก็คือกำลังเดินทางเข้าสู่ฌานที่3แล้วก็ ไม่สามารถเข้าสู่ฌานที่4ในอาการของจิต นะครับอาการของจิตนั้นจึงไม่สามารถไปพบกับเวทนากับอุเบกขาได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องเพียรต่อไป หลังจากผ่านนิวรณ์5แล้วผ่านวิตกวิจารแล้ว นะผ่านปิติมาเข้าถึงกายพรหมแล้วนะครับ ก็ยังต้องเจออยู่ นะครับต้องมีอาการของฌานที่4นะตรงนี้ก็ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปสร้างสัญญา นะไม่ใช่เพอ บอกให้รู้อย่างนี้ปุ๊บไปจ้องเลยเฝ้าดูเรียบร้อย ก็โดนหลอกทันที นะครับ เพราะอะไรเพราะเขาอยู่กับกายที่เป็นกรรมเก่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะครับ จึงอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะนั้นลมก็ถือเป็นกายหนึ่งในเมื่อท่านหายใจเข้าหายใจออก กิเลสอยู่ด้วยไหม ท่านบุญธิดาโอ้เห็นไหมเขาอยู่ท่านตลอดอ่ะท่านจะไปทำอะไรอ่ะ
อยู่
ก็ลมถือเป็นกายอันหนึ่ง และกายนี้ก็เป็นกรรมเก่า และกายนี้ก็คือสังขารทั้งหลายประกอบด้วยมหาภูตสี่เห็นไหมซึ่งเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า และนิวรณ์ห้าเป็นอาหารของวิชา เหลือไหม กรรมนี้กรรมเก่านี้ไม่มีทางออกจากวัฏฏะสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ได้เลยถ้าไม่มาเจอ พระพุทธเจ้าหรือ กายตะขีทิฏฐิปัตตะ ใช่ไหมสัทธาธิมุต สาพมจารีหรือพระสัตบุรุษ พระอรหันต์นี่แหละ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มาเข้าสู่ระบบสัมมาทิฏฐิจะไม่รู้ธรรมนี้เลย นะครับซึ่งเป็นกวลีกาลิหาร นะครับผู้ที่ใช้ฤทธิ์ทั้งหลายก็จะติดอยู่ในนี้หมด ทั้งกายทั้งใจ ชอบฤทธิ์หมดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ไหมภาษาอาหาร มโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารเนี่ยอยู่ในระบบนี้เกลี้ยงเลย ท่านจะทำอะไรท่านก็ต้องมีผัสสะ ใช่ไหมพอผัสสะปุ๊บก็ไม่ได้ดับก็กลายเป็นเก็บไว้ในมโนสัญเจตนาหารเห็นไหมองค์ต่อไปทันทีแล้วก็วิญญาณอาหารทำงานบนวิญญาณอาหารของเขาก็จะผุดขึ้นมา เห็นไหมเป็นมโนสัมผัส เห็นไหม จากเจโตสัมผัสกลายเป็นเจโตผัสสะเนี่ยเขาจะวนอยู่อย่างเงี้ยเจโตสัมผัสเจโตผัสสะ มโนสัมผัส มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณอาหาร กับวลีการิหารก็วนอย่างเงี้ยท่านก็ไม่สามารถออกได้หรอก เพราะกายนี้ก็เป็นกรรมเก่า ใช่ไหมลมก็ถือเป็นกายหนึ่ง พระองค์ก็ตรัสเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมก็เจตนาทั้งนั้นเนี่ยที่พูดท่องที่กระทำทุกอย่าง ใช่ไหมแต่ต้องมีกำลังมากกว่าเขาต้องทำเพียรเพียรปรารภความเพียรไปแล้วจนกระทั่งมีกำลังมากกว่า 50% ปุ๊บถึงจะควบคุมเขาได้ แต่ถ้าท่านยังควบคุมเขาไม่ได้เขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ในขณะที่ท่านควบคุมเขาได้ ท่านก็ต้องต่อเนื่องอีก ถ้าท่านไม่ทำต่อเนื่อง เขาก็เข้ามาควบคุมท่านอีก เพราะนั้นจึงแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเอาเขาชำระจิตให้เด็ดเบ็ดขาดก็ต้องต่อเนื่องนี่ไงทั้งกลางคืนและกลางวัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอานาปานสติที่พระองค์ทรงตรัส ก็จึงเป็นปฏิปักษ์ ในส่วนของลมอาสาสะปัสสาสะ จะเป็นปฏิปักษ์ต่อจตุตฌาน เห็นไหมลมยังเป็นปฏิปักษ์แต่ลมนี้ไม่ใช่ลมอานาปานสติ เป็นลมของกิเลส เพราะฉะนั้นอานาปานสติท่านก็ค่อยเรียนรู้ต่อไป นะครับซึ่งจะทำยังไงให้เป็นลมอานาปานสติแบบพุทธองค์ก็คือการเดินมรรคนี่แหละ ถึงจะเป็นลมอานาปานสติก็หมายความว่าลมอานาปานสติจะต้องมีกำลังสูงขึ้นมาสูงมากมากกว่า 50% ถึงจะไปควบคุมลมอาสาสะปัสสาสะได้ ถ้าท่านควบคุมเขาไม่ได้ก็ยังเป็นทาสเขาตลอดไป เห็นไหมยังเป็นทาสแห่งกรรม เป็นทาสแห่งมาร นะครับไม่สามารถ นะครับเพราะนั้นจึงต้องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทุกขณะจิตทั้งกลางคืนและกลางวัน ถ้าท่านไม่ทำท่านเอาแต่กลางคืน กลางวันไม่มีผลแล้วพอกลางคืนท่านก็ได้แค่ตรงกลางคืนตรงนั้นแหละแล้วเมื่อไหร่จะบรรลุพอกลางวันปุ๊บเขาก็ย่ำยีท่าน มารเข้าสิงกายผมอยู่ตลอดเวลา พอกลางคืนไปชำระออก กลางวันเช้าชำระออกวันหนึ่งได้2 ชั่วโมงเพอนอนปุ๊บไม่ได้กำหนดสมาธิ ก็เสร็จอีก เห็นไหมครับตื่นมากลางดึก ก็ไม่กำหนดอีกก็เสร็จอีก เพราะนั้นถึงต้องกำหนดต่อเนื่องเพื่อให้เกิดคุณวิเศษ เพื่อให้เกิดผลวิเศษ เพื่อให้สติเข้าไปตั้งอยู่ เห็นไหมเข้าไปตั้งอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อสติเข้าไปตั้งอยู่สติก็จะย่อมตั้งมั่น เนี่ยมีคำว่าย่อมตั้งมั่นสติเข้าไปตั้งอยู่เห็นไหมก็เหมือนกับจิตตั้งอยู่ จิตย่อมตั้งมั่นกับจิตตั้งมั่นสติตั้งมั่นเนี่ยมันก็จะคู่กัน ระหว่างจิตกับสติ พระองค์จึงมีสามนัยยะทั้งหมด เวลากล่าวจึงต้องกล่าวให้ถูกไง ท่านไปพูดผิดกล่าวผิดความหมายผิดทันที ใช่ไหมสติย่อมเข้าไปตั้งอยู่ ใช่ไหมก็คืองามในเบื้องต้น จิตตั้งอยู่ก็งามในเบื้องต้น ใช่ไหมสติ ย่อมเข้าไปตั้งมั่น ก็งามในท่ามกลางฌานสองขั้นสาม จิต ย่อมตั้งมั่นก็ฌานสองขั้นสามเหมือนกัน งามในท่ามกลาง จิตตั้งมั่นสติตั้งมั่นคือบรรลุธรรม เดินทางเข้าไปถึงฌานที่สี่แล้วบรรลุธรรม ใช่ไหมครับ ต้องแยกคำไว้นะ อ่านพระสูตรก็จะงงกันไม่รู้คำไหนเป็นคำไหนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรจิตอะไรสติ เห็นไหมครับ อะไร รู้โดยชอบมาเป็นยังไง รู้โดยปัญญาอันยิ่ง เห็นไหมรู้พอประมาณ ก็ไม่เหมือนกัน ปัญญาพอประมาณ นะครับ ปัญญาอันชอบปัญญาอันยิ่งเห็นไหมปัญญาพอประมาณก็คือการเข้ามาสู่ระบบ เปิดประตูมีธรรมในขันธ์สี่ขันธ์ห้า จนกระทั่งเดินทางถึงฌานหนึ่งสองสามสี่ บรรลุเมื่อไหร่ก็จะเป็นสภาวะพอเดินทางเข้ามาปุ๊บ ได้ศึกษาธรรมพระองค์ได้ศึกษาธรรมพระองค์แล้วเริ่มเดินมรรควิถีก็จะเป็นปัญญาชอบแล้ว ใช่ไหมแต่องค์การกตาสังยุตยังไม่ใช่ปัญญาชอบเพราะอะไร เพราะต้องตามครูบาอาจารย์ ยังมีคำถามคำตอบแล้วก็ต้อง น้อมใจเชื่อ ยังไม่ได้มาเดินมรรคเต็มรูปแบบ จึงเป็นแค่ปัญญาพอประมาณ แต่ถ้าเป็นปัญญาชอบปุ๊บจะต้องเข้ามาเดินมรรคแหละแต่ยังไม่ได้บรรลุ มาเดินมรรคแล้วศึกษาพระสูตรแล้วเดินมรรคแล้ว พอบรรลุปุ๊บถึงจะเป็นปัญญายิ่ง ในฌานที่หนึ่งสองสามสี่ถ้าบรรลุ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าปัญญายิ่งก็คือเข้าไปเพ่งวินิจ เพ่งวินิจสาม ฉลาดในฐานะเจ็ดประการ นะครับอินทรีย์ห้าพละห้าบริบูรณ์เต็มบริบูรณ์แล้ว นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นคำที่ได้รับได้รู้ต้องไปจดเป็นเรื่องเป็นราวของเราไว้บันทึกไว้อย่างถูกต้อง ถ้าวันหนึ่งฟังแล้วไม่ใช่ผิดนะก็ต้องถาม บางทีครูบาอาจารย์ก็พูดผิดได้ พูดผิดครูบาอาจารย์ก็ต้องขอความมา ครับขอเข้ามาพระสาวก ก็มีโอกาสผิด เพราะไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็น เพียง พระสาวกเช่นกัน นะครับเป็นเพียงผู้บอกทางในยุคนี้ นะครับก็มีโอกาสผิดทุกท่านนั่นแหละ นะครับไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์จะไม่ผิดนะ เพราะอะไรเพราะว่าระหว่างสังคตะอสังคตะ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอด เหมือนพระองค์นะ พระองค์อยู่ตลอดอสังขตธรรม แต่ของพระสาวกเป็นสังขตะอสังขตะสังขตะสังขตะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมากำลังสูงก็จะอยู่ยาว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 เพื่อให้ทำไปเรื่อยกำลังจะหมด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 ต้องมีการชาร์จเช่นกันชาร์จกำลังเช่นกัน ครูบาอาจารย์ก็ต้องชาร์จ ถ้าครูบาอาจารย์ไม่ชาร์จให้ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยหมด ก็จะมั่วแล้ว ก็จะเพี้ยนแล้ว ถ้าไม่ชาร์จกำลังงั้นครูบาอาจารย์ก็ต้องมีการนั่งสมาธิ ก็มีการปฏิบัติเช่นกัน นะครับระหว่างวันก็ได้หรือจะนั่งสมาธิก็ได้นะครับครูบาอาจารย์ก็จะมีหลายเวอร์ชันสามารถชาร์จได้ทุกขณะจิต นะแต่ภาษาวกได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ผลที่ได้ต่างกันนิดนึง เนื่องจากอะไรเนื่องจากวิมุตติ องค์วิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะไม่เท่ากัน นะครูบาอาจารย์อาจจะใช้เวลาแค่10 วินาทีก็เต็มแล้วชาร์จเต็มแล้วแต่ภาษาวกต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนู่น มากกว่าเพราะเป็นสมาธิเคลื่อนไหวเป็นกายคตาสติ นั่นคือผลวิเศษ นั่นคือคุณวิเศษ นะนั่นคือญาณวิเศษ ช่วยให้ผลต่าง นะครับ เราเข้าใจไหมอย่างนี้
อ๋อเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์
น่าเลยมีคำถามเพิ่มเติมไหมไปทำต่อเนื่องแล้วก็ระหว่างวันก็เพิ่มกำลังเข้าไป นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือสุดท้ายในองค์ของเวทนาสาม แต่ห้ามไปติดตึก ห้ามไปเฝ้าดูจ้องดูแล้วก็เอาแล้วฉันเหลือตรงนี้ฉันจะทำตรงนี้ให้ได้เรียบร้อย โดนเขาสวมแน่ ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยกับสะสมกำลังสะสมกำลังไปไปเดี๋ยวเขาก็ไหลไปเองทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมเขาพงตัดไปแล้วไงทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมหลายถ้าท่านจะไปไหลเองท่านก็โดนวิญญาณครอบงำทันทีเขาเข้าไปตั้งแล้ว เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญกันแล้วความอย่างลงแห่งนั้นโลกถึงมีเพราะไปตั้งไว้แล้วไงอย่าไปคิด แล้วเขาจะคิดดับพอเขาฟุ้งมาดับพอเขาเคลื่อนดับสมาธิเคลื่อนดับสมาธิเคลื่อนดับ ก็ทำทั้งหลายเขาตั้งเขาเองหมดเขาทำเขาเองหมดผู้เดินมรรคเป็นผู้ทำเองเพราะนั้นเราถึงกล่าวบ่อยๆว่าอย่าไปเสือกเรื่องของเขา เขาทำเขาเอง เขาบรรลุเขาเองเหมือนเขาบรรลุถ้าท่านไปสั่งให้เขาบรรลุได้เหรอ ใช่ไหมท่านจะกายเบาจิตท่านไปสั่งให้เขาได้เหรอกายเบาจิตเบาท่านไปสั่งเมื่อไหร่เป็นสัญญาเมื่อนั้น เมื่อเป็นสัญญาเมื่อนั้นพัง ท่านต้องการอะไรเดี๋ยวเขาจัดให้หมด แต่ถ้าท่านไม่สั่งนั่นคือของจริงนะเป็นอริยสัจพอเขาพูดขึ้นมาให้ดับต่อให้เป็นอริยสัจก็ต้องดับไงล่ะ เพราะอะไรเพราะเขา ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ตลอดเวลาเราต้องเข้าใจเราต้องดับให้หมดดับให้หมดเพราะยังไม่ใช่ฐานะเรา เห็นไหมยังไม่ใช่ฐานะ ก็ของแท้เนี่ยอูตรงเป๊ะเลยก็มันไม่ใช่ฐานะตรงทุกครั้งไหมล่ะ ตรงทุกนาจิตไหมล่ะ ตรงได้ตลอดไหมล่ะ ก็ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเขาก็หลอกท่านแล้วเขาก็มาให้ตรงหน่อยๆแล้วในขณะที่เขาพูดมาก็มีทั้งจริงและเท็จ เพราะนั้นถึงต้องให้ดับทั้งหมด นะไม่เอาอะไรเลยอย่างไม่นั้นจะเข้าไปสู่ในสภาวะไม่มีในสิ่งที่มีเข้าไปได้ไง นะครับ ก็เดินมาต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นเรื่องดีๆที่หายไปนาน บัดนี้ก็ได้กลับมา พอสมควรแล้ว นะก็ทำให้เกิดคุณวิเศษให้ได้ นะครับนะก็ไม่ยากแล้ว ให้ทำต่อเนื่องทำได้เปล่าท่านบุญธิดาสิโภไค
ทำได้ค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุก็ไปทำให้ได้นะ ทำให้ได้อย่างที่หมายมั่นปั้นมือไว้แล้วก็ ห้ามตามวิญญาณเด็ดขาดดับอย่างเดียวเห็นอะไรดับเห็นอะไรดับ เป็นไงดีขึ้นเยอะยังท่าน ประเมินตัวเองที่
ก็เรื่อง
เทียบกับเมื่อก่อนนะ เทียบกับเดือนที่แล้ว
เจ้าค่ะ โอ้ยดีขึ้นเยอะเจ้าค่ะ
โอ้ดีขึ้นเยอะ <laughs> ดีแล้วก็รักษาความดีไว้นะดียังไงอ่ะดีที่กายสังขารหรือวจีสังขารหรือจิตสังขาร
ก็ การรักษาศีลตรงนี้ กุศลกรรมบท10ค่ะเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ระหว่างวันถ้าดับผัสสะต่อเนื่องรัวๆแผ่เมตตาก็จะเกิดอาการโล่งโปร่งเบาด้วยค่ะแต่ว่าไม่ได้เกิดบ่อย มาก ก็มี
นะ
ให้ได้สัมผัสระหว่างวัน
สาธุนั่นแหละก็คือกำลังนะก็ทำต่อเนื่องเมื่อทำต่อเนื่องเดี๋ยวเขาจะอยู่กับท่านทั้งวี่ทั้งวันนะถ้าท่านทำได้จริง
แล้วก็
ใช่ไหมพอท่านทำได้จริงแล้วท่านรักษาองค์ธรรมนั่นคือการอะไรไม่เหินห่างจากฌานที่พระองค์ทรงรับสั่งไว้ นั่นคือการทรงฌาน นั่นคือผู้ได้ฌาน นั่นคือผู้บรรลุฌาน เห็นไหมเขาจะทรงไว้ทั้งสามอย่างเลยทรงฌาน ได้ฌานบรรลุฌานจะอยู่เท่ากันหมด แต่ถ้าท่านบรรลุฌานอ่ะตอนนี้ท่านบรรลุฌานมาแล้วแต่ฌานท่านเสื่อม เพราะฉะนั้น ถามว่าบรรลุนี่บรรลุยังบรรลุแล้ว ถ้าต้องการทั้งหมดต้องไปรอตายอย่างเดียว แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้เป็นผู้ได้ฌานไว้ ก็ต้องมาจากการทรงฌานเนี่ยก่อนก็คือเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเอาไปถึงจตุตถฌานแล้วได้ฌานแล้วได้ฌานสี่แล้วบรรลุฌานนี่เขาบรรลุไปแล้ว เห็นไหมได้ฌานสี่ทีนี้การทรงฌานจะทรงยังไงให้ได้ตลอด ถ้าทรงได้คืออะไร เขาจะต้องไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นั่นคือทรงฌานได้และก็ได้ฌาน 100% นะเพราะบรรลุเขาบรรลุไปแล้วเข้าใจยังเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ฌานสี่ไว้แต่ท่านอาจจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งยังไปสองไม่ได้ไง ก็หมายความว่าการที่ท่านได้ฌานสี่ เสื่อม ลงมาเหลือหนึ่งแล้ว หรือท่านอาจจะได้ที่สองเสื่อมลงมาอยู่หนึ่งแล้ว หรืออาจได้ที่สามเสื่อมลงมาอยู่หนึ่งหรือไม่มีเลย เห็นยัง เพราะฉะนั้นการทรงฌานท่านจะทรงฌานหนึ่งสองสามหรือสี่ อยู่ที่ท่าน ปฏิบัติแต่ละวันเพราะฉะนั้นการเจริญเขาเจริญขึ้นเร็วลงเขาก็ลงเร็ว นะครับเหมือนจะสับสน เหมือนจะไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วจะมี สภาวะที่มีอยู่ต่อเนื่องกัน ถ้าท่านทรงฌานหนึ่งได้ ใช่ไหมหมายความว่าคนที่เดินมรรคอาจจะ เดินมรรคไปถึงฌานที่สามแล้ว ได้ฌานที่สามแล้วแต่ยังไม่บรรลุฌานสี่แต่ได้ฌานสามแล้วนะเขาไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ก็ไปทำอะไรไม่ดีเท่านั้นแหละ ไหลไปกับความคิดเท่านั้นแหละไหลไปกิเลสทั้งนั้นล่วงเพาะมาอยู่หนึ่งพอวันรุ่งขึ้นอ้าวอยู่แต่หนึ่งสองก็ไปไม่ได้ จะไปสามเพราะเขาคิดว่าตัวเองได้สามอยู่ไงแต่ที่แท้ ล่วงมาแล้วอยู่หนึ่ง ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่อยู่หนึ่งอยู่อย่างนี้แหละ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการได้ฌาน การทรงฌานต่างกันนะ ส่วนบรรลุฌานตัดไปเลยเพราะถ้าบรรลุแล้วบรรลุเลย ใช่ไหมครับบรรลุแล้วบรรลุเลยเพราะฉะนั้นพอเขาบรรลุฌานสี่ก็แสดงว่าเขาได้ฌานสี่ด้วย เขาก็สามารถทรงฌานสี่ได้ด้วย แต่เมื่อมีการปฏิบัติที่หย่อนยาน มารเข้าสิงกายพรหม คำว่าทรงฌานจะไหลลงไปเรื่อยๆก็คือฌานจะได้เสื่อมเสื่อมเพราะฉะนั้นการได้ฌานเขาอาจจะ ไม่ได้อยู่สี่แล้วอาจจะอยู่สองก็ได้ แต่ทรงฌานอาจจะทรงอยู่ที่หนึ่งก็ได้ แต่เขาได้ฌานสองอยู่เขาสามารถขึ้นไปสูงสุดได้แค่สองสามไปไม่ได้ สี่ไปไม่ได้ ไม่มีกำลัง เห็นปะแต่บรรลุฌานสี่ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้รอตายอย่างเดียวถึงจะได้เต็ม และก็ฌานเสื่อม และก็ถึงปฏิบัติไล่ขึ้นไปใหม่ไปรับ เวทนาไปรับกรรมเอา นะครับอย่างที่ฝ่าจะเข้าไปสู่ฌานสี่ได้ ในแต่ละระดับแต่ละระดับ อันนั้นก็เป็นแต่ละท่านแต่ละท่านที่เดินมาอยู่ไม่ต้องไปหาอนาคตไม่ต้องไปหาตอนตายก็ปัจจุบันทำได้แค่ไหน อนาคตมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็ในเมื่อปัจจุบันเป็นผลไปถึงอนาคต ปัจจุบันมันก็มาจากอดีต อดีตท่านฌานเสื่อมปัจจุบันท่านมาฝึกใหม่ ก็นี่ไงอดีตท่านทำไว้เละ แล้วจะไปถามหาอนาคตเมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่ฉันจะได้ก็อดีตท่านทำไว้เละ ปัจจุบันท่านอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องทำตรงนี้ให้ขึ้นไป ให้ขึ้นไปก็จะเป็นอนาคตของท่าน เห็นหรือยังว่าเพราะนั้นถึงต้องเอาปัจจุบันให้ได้ไว้ ถ้าปัจจุบันท่านไม่ได้ ท่านทายทำกาละท่านก็ไปตามที่ปัจจุบันที่ท่านไม่ได้นั่นแหละ มันก็คือต้องลงไปเลยถูกไหมไม่หนีไม่พ้นไง แต่ถ้าปัจจุบันท่านทรงอยู่ได้อะทรงฌานอยู่ได้อะนั่นก็คือไม่เหินห่างจากฌานตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ก็คืออย่าเหินห่างจากฌาน เห็นไหม พระองค์ตรัสไปแล้วอย่าเหินห่างจากฌานถ้าท่านเหินห่าง เรียบร้อย ใครจะไปช่วยได้ล่ะนะเพราะฉะนั้นต้องช่วยตัวเองให้ได้ นะครับครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้บอกทาง ทางนี้นะท่านมาทางนี้นะท่านทำแบบนี้นะ ถ้าท่านไม่ทำใครจะไปช่วยท่าน เราจะไปจับมือถือแขนให้ท่านทำไม่ใช่ฐานะ นะครับไม่ใช่ฐานะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำท่านเองนะและสิ่งที่ท่านทำได้ก็เป็นความ ดีทั้งสิ้น ที่เป็นผู้ที่ดียิ่งขึ้นไป และเมื่อความดีนี้ท่านไปบอกคนหนึ่งก็เป็นผู้ที่ดียิ่งกว่า ใช่ไหมดียิ่งกว่าคนดี เพราะอะไรเพราะไปชักชวนเหมือนท่านชักชวนท่านชลิตเข้ามาท่านก็เป็นคนดีที่ดียิ่งกว่า แต่ปัจจุบัน คนละเรื่องกันนะระหว่างความดีกับฌานเสื่อม ความดีคือดียิ่งกว่าดียิ่งกว่าคนทั่วๆไปที่แค่ชักชวนหรือบอกต่อแต่ของท่านนี่ชักชวนมาแล้วมาปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติร่วมกันก็เป็นคนดีที่ดียิ่งกว่า ใช่ไหม แต่ก็ต้องแยกนะมันไม่เกี่ยวกันกับเรื่องของฌาน นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีคำถามอะไรไหม
อ๋อเรื่องการปฏิบัติธรรมไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
สาธุก็ทำต่อไปนะครับเปลี่ยนต่อเนื่อง นะครับเปลี่ยนต่อเนื่อง พอเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรก็ต้องขออนุญาต ใช้เวลากับท่านบุญธิดาศิโภไกผู้เดินมรรคในพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้า